ก็วันนี้ได้ปลาช่อนตัวใหญ่มานะครับ พวกไป ตีเหยื่อมาเมื่อเช้านี้ ไซโลกว่าครับ ใหญ่มาก ขนมจีนนะครับ ผ่ามะพร้าวแล้วนะครับ
เอาให้ยังครับเนี่ย
กรอบแน่นอนแน่นอน ได้ปลา ช่อนไซโลกว่านะครับเนี่ย เดี๋ยวทำน้ำยาขนมจีนนะครับวันนี้ โอเคครับ
ไปยากำเนิดนี่ บังเลยหรือมองบังอะไร
จัดเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ ทำการ
เจ้าของสวนต้องระวังไว้ดีนะ แก๊งนี้แก๊งอันตราย แก๊งไม้แตก
อังเลยไป
อ่างไง
อังเลยปะใคร อังกระทู
มันเนิ่นแต่ปะ มันบืนแต่ปะ
ดีต่อกัน
มาใหม่กันเลย เติม ก็เริ่มขูดมะพร้าวแล้วนะครับ มะพร้าว2 ลูกครับ
สองลูกทำไมมีสี่หน่วย เสร็จได้หมด นะครับเราจะไปงาน เนาะเราเดี๋ยวแล้ว
ย่างปลานะครับผม
โอ้ยร้อน
ย่างปลาช่อนนะครับ ทำน้ำยาขนมจีน นี่ก็ เริ่มคั้นกะทินะครับ
ร้อนครับ เจ้าน้ำห่อนใส่มันก็ห่อนตี
ครับคั้นกะทิ
อุ้ย
ตำไว้เลย รอปลาสุกครับ ครับ ใส่พริกกระเทียมหอมแดงนะครับจากนั้นเราก็ตำให้ละเอียด โอเคนะครับ พอเริ่มแรกแล้วเราก็ใส่กระชายนะครับกระชายเผาไว้ โอเคครับใส่กระชายลงไปเลย จากนั้นแล้วก็ เอาเนื้อปลาช่อนใส่เลยนะครับ สุกเรียบร้อยแล้ว ดูครับตัวใหญ่มากเลยเลิก ไซส์โลครึ่งเกือบ2 โลนะครับ เอาเนื้อใส่เลยครับ โขลกกับพริก จากที่เราโขลกเนื้อให้เข้ากับ พริกเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาผัดกับน้ำมันก่อนนะครับ เพราะว่ามะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่อนครับไม่ใช่มะพร้าวแก่นะครับมันก็เลยไม่ค่อยมีน้ำมัน เราก็ต้องมาผัดน้ำมันก่อน เนื้อเน้นๆเลยนะครับ เนื้อปลาดุกเนื้อปลาช่อนนะครับ ผัดกับน้ำมันไปเลยนะ
Nó mình chỉ là อันนี้น่าบ่ดอก Tôi chui quên đấy nó bữa nào.
เติมกะทิลงไปเลยครับ
Tôi một lao.
พอเริ่มเดือดแล้วก็เติมกะปินิดนึงนะครับ เติมกะปิ คนนิดนึงครับ เนื้อเน้นๆเลยนะครับ มีแต่เนื้อเลยครับผม เติมกะปิเข้าไป จากนั้นก็ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงครับผม ไปเลย ปิดไว้ให้ หอมก่อนนะครับ กีนะครับ น้ำที่เริ่ม แห้งข้นๆแล้วนะครับก็ ใส่ต้นหอมไปเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ เน้นๆเนื้อครับเนื้อเน้นๆเลยนะ ข้นๆเลยครับ น้ำยาปลาช่อนครับผม พร้อมเสิร์ฟ น้ำยาปลาช่อนเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการตักนะครับเน้นๆครับมีแต่เนื้อเลยครับ ข้นๆเลยครับ ดูครับโอ้ บรรยากาศมืดหน่อยนะครับไม่มีไฟฟ้า
คนถือไฟหนักนะครับเหนื่อยนะครับ เร็วนะครับ
โอเคครับผม ดูครับ เน้นๆ
ไอ้เดี๋ยวชิม